การนิคมอุตสาหกรรมครับเตรียมที่จะนำแนวคิดที่ได้จากการไปเข้าร่วมงานการประชุมรวมถึงการทดสอบสมรรถนะของรถยนต์ที่เป็นความร่วมมือกันของเครือข่ายผู้ผลิตรถยนต์และก็เตรียมที่จะเอามาปรับใช้กับอุตสาหกรรมอัจฉริยะในบ้านเราด้วยครับเรื่องนี้ผู้ว่าการการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือกนอ.คุณวีริศ อัมระปาลบอกว่าได้เข้าร่วมกิจกรรมทดสอบสมรรถนะรถยนต์จัดโดยภาคี Commercial Japan Partnership Technology Corporation ประกอบไปด้วย Isuzu Toyota Motor Suzuki Motor Daihatsu ก็จับมือกับ Hino ด้วยครับแนวคิดที่เขาทำก็คือ CASE C A S E คือ Connected Autonomous Shared แล้วก็ Electric ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าพลังงานสะอาดและที่สำคัญก็คือไปเพิ่มประสิทธิภาพในระบบโลจิสติกส์และการบริหารจัดการข้อมูลแนวคิดนี้ถือว่าเป็นการพัฒนายานยนต์แห่งอนาคตสอดคล้องกับเป้าหมายที่กนอ.ประกาศเอาไว้ในการพัฒนาอุตสาหกรรมสมาร์ทปาร์คสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนด้วยการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกไม่มีไม่อนุญาตให้มีปล่องระบายมลพิษทางอากาศกนอ.ก็จะนำแนวคิดที่ได้ไปส่งเสริมการจัดการพลังงานภายในนิคมอุตสาหกรรมสมาร์ทปาร์คให้มีประสิทธิภาพที่สุดทั้งเรื่องการใช้พลังงานสะอาดทดแทนพลังงานจากฟอสซิลเอามาได้หมดเลยครับทั้งพลังงานแสงอาทิตย์พลังงานไฮโดรเจนพลังงานชีวภาพสามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้และคาดว่าจะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในระยะดำเนินการได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับนิคมอุตสาหกรรมที่พัฒนาบนพื้นฐานเดิมครับอย่างไรก็ตามในอนาคตก็จะไปสร้างความร่วมมือในการพัฒนาเทคโนโลยียานยนต์โดยใช้พลังงานสะอาดหรือพลังงานไฮโดรเจนที่เป็นพลังงานทางเลือกใหม่รวมทั้งการพัฒนาด้านซอฟต์แวร์โดยเฉพาะระบบปฏิบัติการสำหรับยานยนต์ที่เป็นเทคโนโลยีแล้วก็โซลูชันรูปแบบใหม่ไม่ใช่เพียงแต่รถยนต์นั่งส่วนบุคคลครับต้องครอบคลุมไปถึงรถบัสรถจักรยานยนต์เพื่อที่จะให้เปลี่ยนผ่านมาใช้เชื้อเพลิงในระดับที่ต่ำและแน่นอนครับรถยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าไฮบริดรถยนต์ไฟฟ้าเซลล์เชื้อเพลิงก็เป็นส่วนหนึ่งที่กนอ.ก็จะขับเคลื่อนต่อไปด้วยจากวิธีคิดที่เห็นจากผู้ประกอบการญี่ปุ่นนี่แหละครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการเศรษฐกิจ Insight นะครับฝากคุณผู้ชมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก ด้วยนะครับเพียงเท่านี้คุณผู้ชมจะไม่พลาดกับรายการสดและคอนเทนต์ดีๆที่เรามีเสิร์ฟให้คุณผู้ชมตลอดวันครับ